ชุดไทยโดนเคลมจริงหรือ ใครช่วยไว้กันแน่ มาฟังกันครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ท็อปจะเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเราถูกเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดีนะครับ เคลมชุดไทยเราหลายครั้งหลายหน แต่มีบางเรื่องที่ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีบุคคลท่านหนึ่งครับ ท่านได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบและสง่างาม เป็นอย่างไรนั้นมาฟังกันครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จไปยังสำนักงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO ณ กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งการเสด็จครั้งนี้มิได้เสด็จโดยพระองค์เองเท่านั้นครับ หากแต่เป็นการเสด็จตามคำกราบทูลเชิญของนางโอเดร อาชูเล ผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO นะครับ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้อำนวยการ UNESCO นี้นะครับ ได้เข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลหารือในประเด็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม อุตสาหกรรมและสร้างสรรค์นะครับ และการสนับสนุนการมีบทบาทของเยาวชนและกลุ่มเปราะบางในสังคมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ การเสด็จเยือนตามคำกราบทูลเชิญของผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO ในครั้งนี้ก็เป็นเพราะองค์การ UNESCO ได้ประกาศเชิดชูพระเกียรติ และถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม และการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในครั้งนี้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ พระองค์ท่านยังมีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจด้านการเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทย ที่โปรดให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ภูมิปัญญาของประเทศไทย เพื่อให้ชุดไทยและผ้าไทยเป็นที่รู้จักต่อนานาชาติ รวมทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ซึ่งชุดไทยทั้ง 8 แบบนี้ก็ตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆนะครับ ประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ โดยปัจจุบันชุดแต่งงานของสตรีไทยที่นิยมสวมใส่ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ และชุดไทยบรมพิมานกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ครับ พระองค์ท่านก็ยังตรัสกับผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO ว่าประเทศไทยได้เสนอให้ชุดไทยขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของ UNESCO ในปี 2569 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งชุดไทยเป็นผลจากพระราชวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงริเริ่มให้มีการออกแบบชุดไทยที่จะใช้ในวาระต่างๆนะครับ ซึ่งสะท้อนถึงคุณค่าความงดงามและเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมที่หลากหลายของไทยด้วยครับ จากเรื่องนี้จะเห็นว่าใครจะเคลมชุดไทยของเรา ไปไม่ได้แล้วครับ เพราะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านได้ทรงเห็นความสำคัญ และได้ทรงงานด้วยพระองค์เองในการที่จะตอกย้ำกับองค์การ UNESCO ว่าชุดไทยทั้ง 8 แบบนี้แหละ ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งมีมากับชนชาติไทยมาอย่างเนิ่นนานแล้วครับ ซึ่งในเรื่องนี้หลาย ๆ คนก็บอกว่าทำไมไม่เห็นมีการออกข่าวเลยทำไมเงียบจังเลย ข้อมูลเหล่านี้นะครับผมได้มาจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ และที่สำคัญครับมีข่าวพระราชสำนักออกด้วยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูทีวีกันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาข่าวพระราชสำนักในเรื่องนี้มาให้ท่านได้รับชมว่าพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ไปไกลถึงองค์การ UNESCO ประเทศฝรั่งเศสเป็นอย่างไรนะครับ รวมถึงชุดไทยทั้ง 8 แบบมีอะไรบ้างในเนื้อข่าวได้มีแสดงไว้อย่างครบถ้วน รวมถึงเราจะได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ท่านที่ได้ตรัสตอบเมื่อได้ทรงรับ เหรียญเชิดชูเกียรติเหรียญสดุดีจากผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO ด้วยครับ เป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเยือนสำนักงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO ณ กรุงปารีส ตามคำกราบทูลเชิญของผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสำนักงานใหญ่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO โดยมีนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO นายสรัญเจริญสุวรรณ เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา นางสาวสุปราณีคำยวง รองผู้แทนถาวรไทยประจำ UNESCO และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO จากนั้นเสด็จไปยังห้องรับรองพิเศษโลเวนดอลชั้น 7 ทรงหารือเกี่ยวกับพระวิสัยทัศน์ด้านวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และการเสริมพลังเยาวชน ร่วมกับนางโอเดรอาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO และนายเออร์เนสโต ออตโตเน่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO ด้านวัฒนธรรมโดยมีพระดำรัสถึงการทรงงานด้านงานหัตถศิลป์ ภูมิปัญญาของประเทศไทย ที่ทรงนำความรู้ที่ทรงศึกษา พระปรีชาสามารถ และพระประสบการณ์ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ รวมทั้งทรงนำแนวคิดที่เป็นสากล มาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมให้มีความทันสมัย และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จนเกิดเป็นโครงการพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกรวมถึงทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยทรงเข้ามาดูแลสถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งทรงเป็นประธานที่ปรึกษา ในการนี้ทรงแนะนำหนังสือพระนิพนธ์ที่รวบรวมพระกรณียกิจด้านต่างๆ และโครงการพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ประกอบด้วยหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือ Thai Textile Trend Book ซึ่งทรงเป็นบรรณาธิการบริหารตั้งแต่เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 5 โดยมีพระประสงค์ให้เป็นหนังสือที่อ้างอิง และรวบรวมข้อมูลด้านศิลปะที่ได้มาตรฐานสากล สามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษาด้านแฟชั่น เนื่องจากหนังสือแฟชั่นหรือ Trend Book เป็นหนังสือที่มีราคาแพง ซึ่งผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO กล่าวชื่นชมถึงแนวทางการทรงงานที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อการเรียนรู้และเข้าถึงองค์ความรู้สำหรับบุคคลทั่วไป ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเน้นย้ำถึงบทบาทของพระองค์ในการสร้างสรรค์และส่งเสริมงานผ้าไทยและงานหัตถกรรมไทยผ่านโครงการพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยเฉพาะการนำพระประสบการณ์ด้านแฟชั่นและศิลปะมาส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพงานหัตถกรรมผ่านการดำเนินโครงการต่างๆไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศได้แก่ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนประกอบด้วยโครงการดอนกอยโมเดลและโครงการนาวาโมเดลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโครงการชาติพันธุ์โมเดลในภาคเหนือและโครงการบาติกโมเดลในภาคใต้ นอกจากนี้มีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจด้านการเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทย ที่โปรดให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลก ร่วมเผยแพร่ภูมิปัญญาของประเทศไทย เพื่อให้ชุดไทยและผ้าไทยเป็นที่รู้จักต่อนานาชาติ รวมทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ โดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ที่มีจุดเริ่มต้นจากปี 2503 ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเยือนต่างประเทศ ทรงเห็นว่าสตรีไทยยังไม่มีชุดประจำชาติที่ชัดเจน จึงมีพระราชดำริให้ศึกษาค้นคว้าการแต่งกายไทยสมัยต่างๆ และออกแบบชุดที่แสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทย แล้วได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติรวม 8 แบบ ตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆ ประกอบด้วย ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ โดยปัจจุบันชุดแต่งงานของสตรีไทยนิยมสวมใส่ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์และชุดไทยบรมพิมาน ทั้งนี้ประเทศไทยได้เสนอชุดไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของ UNESCO ซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของ UNESCO ในปี 2569 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นางโอเดรอาซูเลผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO ถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติและเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยด้วยยกย่องในพระอัจฉริยภาพด้านการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยทรงเป็นคนไทยพระองค์แรกที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติคุณในด้านนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ทรงตั้งพระทัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนอาทิทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงจัดตั้งกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของโครงการศิลปาชีพเมื่อปี 2515 ณ บ้านนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ทรงตั้งพระทัยฟื้นฟูลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัยเป็นสากล รวมทั้งเสด็จไปพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาลวดลายผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพในทุกภูมิภาคทั่วไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนพระราชทานลายผ้ากว่า 10 ลาย จนทุกวันนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยเป็นที่ต้องการของตลาด และกลุ่มผู้ผลิตมีรายได้ที่มั่นคง โอกาสนี้มีพระดำรัสถึงการได้รับการถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติในครั้งนี้
I was thinking of my grandmother.
Oh.
And I was thinking of my grandparents. I was thinking of Ma Tong. He's a Sirinthorn, and then this I would like to say thank you so much for our nation and our nation, my students, and all the people that work those things that you saw it. And merci infiniment. Et je suis vraiment honorée. Et aujourd'hui, c'est vraiment grand histoire pour tous les deux, pour vous et nous. Merci.
Merci beaucoup, merci Your Royal Highness. Félicitations. Merci. Et bravo pour cette continuité. Bravo. Merci.
ในการนี้พระราชทานกระเป๋าผ้าไทยที่ทรงออกแบบและผ้ายกลายพระราชทานย้อมสีธรรมชาติจังหวัดลำพูน จากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกแก่ผู้อำนวยการใหญ่ UNESCO เพื่อเป็นที่ระลึกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทุกท่านครับ และหากการที่ผมเทิดทูนเชิดชูสถาบันหลักของชาติ อันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไว้เหนือเศียรเกล้าและปกป้องธำรงรักษาไว้ เช่นนี้จะมีใครว่าเป็นสลิ่มเป็นอะไรก็ช่างเถอะครับ อย่าว่าแต่สลิ่มเลยครับ ให้เป็นบัวลอยเป็นลมมิตร เป็นข้าวเหนียวทุเรียนอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นแล้วผมเป็นคนที่เชิดชูเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ให้เป็นอะไรผมก็ยอมครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และได้โปรดอย่าข้ามโฆษณานะครับ ดูโฆษณาให้จบเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปตัวเล็กๆอย่างผมนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ